สนุกทุกครั้งที่ได้หยิบเครื่องบินป้ายแดงหนังสือการ์ตูนแนววิทยาศาสตร์เล่มโปรดขึ้นมาอ่าน แม้จะจำได้จนขึ้นใจเพราะอ่านมาแล้วหลายสิบรอบ หากความสนุกเมื่อได้ท่องไปในโลกของเครื่องบิน เรียนรู้วิธีสร้างและขับเครื่องบิน ก็เติมเต็มฝันเล็กๆ ให้กับอินทัศน์เสริมสุขเจริญชัยหรือน้องภูที่อยากเติบโตเป็นนักบินในอนาคต น้องภูเริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่วัยไม่ถึง 4 ปี มีพ่อและแม่เป็นแบบอย่างการอ่าน โดยมีเล่มโปรดเป็นการ์ตูนวิทยาศาสตร์ เด็กชายวัย 8 ขวบเชื่อว่า สักวันความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือจะเป็นประโยชน์ต่อเขา
คืออันนี้ก็ถ้าความรู้เกี่ยวกับว่า ถ้าเราอยากไปทำอาชีพเนี้ยเราก็ได้ความรู้ตรงนี้ แล้วก็เนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วท้ายๆแล้วมันสนุกด้วยเราพวกเนี้ย เราติดป่าถ้ามันเป็นสิ่งที่มันมีสิ่งแบบเนี้ยเราก็จับมาเลยไม่เป็นไร จับกินเลย เราจะรู้ว่ามันอยู่ถิ่นไหนบ้าง มีส่วนไหนบ้างเนี่ยฮะ
ค่ะ
เหมือนกับว่า เรารู้อะฮะว่าเนี่ยเราไม่มีวิธีไหนนอกจากการฟังเสียงปลาแล้วเลยค่ะเวลาจับปลาช่อนก็ต้องฟังเสียงปลาเวลาเราติดป่าถ้าเราได้ยินเสียงปลาช่อนเราจะได้จับกินได้
หนังสือมากมายหลายประเภทเหล่านี้นะคะ นอกจากอ่านแล้วจะได้ความรู้แล้วค่ะ ก็ยังสนุกสนานด้วย ก็ทำให้ทุกช่วงเวลาที่น้องภูนั้นได้ท่องไปในโลกของตัวหนังสือนั้นมีสีสันและก็พร้อมกับความรู้นะคะ แต่ว่านอกจากความรู้ที่ได้รับแล้วค่ะ การได้ฝึกอ่านตั้งแต่วัยเด็กแบบนี้นะคะ ก็ยังเป็นพื้นฐานในการพัฒนาด้านอื่น ๆ ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
เราทั้งยายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
หน้าที่พิธีกรรายการวิตามินข่าวทาง ThaipBS ทำให้เด็กชายอินทัศน์ต้องจดจำทั้งบทพูด และติดตามเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น น้องภูยอมรับว่าความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ที่อ่านอยู่เป็นประจำ เป็นพื้นฐานสำคัญช่วยให้เข้าใจงานที่ทำมากขึ้น
เฉลิมฉลองต่างๆ ผู้ใช้ดอกไม้ไฟ
ช่วยครับช่วยในการอ่านบทปกติเพื่อนผมยังให้แม่อ่านบทให้ฟังเลย บางทีเพื่อนผมยังให้แม่อ่านหนังสือสอบให้ฟังเลยผมอ่านเองตลอด คืออ่านเองเหมือนกับว่าถ้าอ่านโดยเฉพาะวิชาสังคมอ่านแล้วสนุก อ่านแล้วมีความรู้อ่านแล้ว บันเทิงมันดี มันได้ความรู้มีความสุขอะไรประมาณนี้
ทุกวันต้องได้อ่านหนังสือทั้งช่วงเวลาว่างหรือระหว่างรอผู้ปกครองมารับหลังเลิกเรียน คือกิจวัตรของเด็กชายอินทัศน์เสริมสุขเจริญชัย ทักษะจากการอ่านยังช่วยให้นักแสดงเด็กนำไปปรับใช้กับการท่องบท มากไปกว่านั้นยังช่วยให้เขามีสมาธิและเรียนรู้โลกกว้างผ่านการอ่านหนังสือ การดายบุญเรือง ThaiPBS รายงาน
นำ